กี้แม่ค้าขายอยู่ค่ะไสค่ะ
อยู่ร้อยเอ็ดค่ะ
อ๋อ เป็นหยังคือได้มาขายอยู่นี่
ก็ตอนนั้นขายอยู่พุ้นแล้วเขาบอกว่าขายบ่แซ่บค่ะ
<laughs> แม่นอ่ะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย มา
อีต้อย อีต้อยมันอิ่มแล้ว มีแต่มันสิเมือนั่นน่ะ
ไสพาว
บ่ฮู้ ตอนนั้นก็ยังเห็นอยู่เลย
<laughs> พาได้แล่นนำงัวบ่
ว่าแม่นเฮาสิได้ขี่รถตามงัวไปอีก
เออ สมมุติถ้าพาวปวดเยี่ยว พาวเยี่ยวไส ทุ่งนา <laughs> สุดยอด มาอยู่อันทุ่งนามืดๆติ เวลามาอันล่ามงัว
ใช่ ก็มานอนเล่นอยู่นี่ แล้วก็เกี่ยวหญ้า เกี่ยวหญ้าไปให้งัวตัวที่ออกลูก แต่ตอนนี้เอา
อ๋อ อันถ้าพา
แล้วก็ที่เอาออกมาเรื่อยๆเลย
อ๋อ พาไปโรงเรียน อัน พาไปโรงเรียนผู้ใดอันมาอยู่กับป้าน้อย อยู่ผู้เดียว
จ้ะ อยู่ผู้เดียว หาหญ้าผู้เดียวด้วย
อ๋อ
แล้วก็บ่มีไผเฝ้างัวให้
เก่งเนาะ หาอันมาอยู่ท่งผู้เดียว
ขยัน
เพิ่นไปไสล่ะเนาะบัดนี้พี่น้อง
ตัวหนึ่งกะบ่ทันได้ตาย แต่ตัวหนึ่งอีขิงอะ ตัวใหญ่กว่าหมู่ที่เป็นตัวแม่ มันตกคูห้องอยู่พู้น
เอา มันตายเพราะตกคูห้อง
ไม่ มันบ่ได้ตายเลย
มันเป็นหยัง
มันบาดนี่ล่ะ ตกคูห้อง แล้วแม่ก็ตกไปนำ เพราะว่าแม่ไปช่วยมันน่ะ
<laughs> ไปซ่อยได้บัดนี้
แม่น
ไผ แล้วผู้ใดมาซ่อย
แม่ก็ซ่อยคนเดียวเนาะ แล้วหล้ากับพ่อก็อยู่บ้าน
<laughs> อ๋อ
แม่เลี้ยงงัวคนเดียว
ตอนไหน พาวคือบ่ได้มาเลี้ยงนำ
ตอนนี้ล่ะอยู่ ป.1 พุ้น แล้วมันตกคูห้องแล้วบัดนี้หนูแล้ว เอ้าแม่ ไอ้ขิงมันไปถึงหยัง แม่บอกว่า อันน้องพาวบอกให้พ่อเอายาแหล่มาทาให้มันเลย มันตกคูห้อง อ้าว มันไปตกจังใดล่ะ มันไปกินน้ำ มัน โอ๊ย แล้วบัดนี้มันก็ตกคูห้องไปเลย
ต้องมึงงัวปะ
ไป
ไป
มาแอบหลังต้นไม้ อย่าให้มันเห็นเด้อ
สิแอบหลังต้นไม้
ใช่ นะ ถ้าลูกมันเห็น
ถ้าลูกมันเห็น
แหละ ลูกมันสิแล่นมาใส่
โอ้
แล้วแม่มันก็สิแล่นตามมา เพราะว่ามัน อันนี้ ตอนนั้นหล้ากวาดเฟืองนำแม่กับพ่ออยู่ แล้วบัดนี้แม่หล้ากำลังเอาเฟืองให้แม่
มันคือไกลแท้ มันคือไกลแท้พาว ไกลแท้
อันนี้ให้สุดท้าย
ติดทางมาเลย
นั่งก่อน
มันติดทางมาเลย <laughs>
แม่คือพ่อไปเถียงนะอุตส่าห์ไปรอญี่ปุ่น
ไปอยู่ ไปอยู่แม่กินกัน
ว่าไหนเฮ็ดหยัง
หดที่ป้อม
อืม
มา วันวันวันอย่างเช่นมันหรอก มันที่ใส่ ไม่ใช่ นะเราตักตัวไม่ตาย
โอ้ยลามแล้ว
ได้จักตัว
แม่ลามมันไว้หันน่ะมันบ่นั่น
เอาไปไปป่นหรือหมก
ไปปน
อืม
แม่ลามมันแล้วมันบ่มาดอก ลามไว้ฟังนั่น
ฉันกินน้ำก่อน ว้าย
แม่ว่าท่านเอามันไปมันกินนี่จะข้าวกัน
อืม ขุดจิโปมกัน
บ่ได้ดอกเดี๋ยวนี้
ไอ้ซอย
ข้าว
หืม อิหยัง อะไร
นี่ไง มันอยู่หัน เอ๊ะ
ว้า
นั่นไงลูกมันนอนอยู่
เอ้ามันก็สิมีลูกสามตัวมาจากไส
โอ้ยตัวเงินนั่นงูในห้องตัวสีขาวอ่ะนะ
ขาหูขาวอ่ะ
แม่แล้วตัวสีดำงัวหล่ะมันว่าเนี่ยเดินมาอยู่เนี่ย กับงัวในห้องหมางัวน้อยในห้องตัวสีขาวกับตัวเนี่ยอยู่คู่กับแท้นี่มันเป็นหมู่กัน
อืม
เพราะว่ามันตัวถึกตัวถึก อันนั้นตัวแม่ด้วยนะนอนด้วยนะ
นอนโตแม่สองตัวนี้ตัวเถิก
ใช่ เห็นว่ากวนกันนั่นลุกขึ้นแล้ว
อืม น่ารัก น่ารักเอาไปขาย <laughs> น่ารัก
ลักเอาไปขาย
เย็นนะ นั่นแตงแต่ว่าอ่านป้าหน่อย
ไม่ง่ายคิดไอ้ตัวไหนวะ ตัวนั่น
โอ้หมดแดงหลายเลยอยู่นี่
ตัวนั่นแล้วก็ตัวเนี่ยสิคือคบ
ว้ายว้ายตกใจหมด
แล้วก็คือคบสองตัวนี้
อย่าเด้อ
มันขิงกัน เออเดี๋ยวอ้ายก็ไป บ่ไปจอบมึงนำป้าอำติงัว
เพิ่นอันเลี้ยงไร่ใด
พุ่น
ตอนอันขี่รถผ่านเห็นแต่เพิ่นขี่อันมาฮอดหม้องนี้แล้ว
พุ่นเพิ่นปล่อยไปนำหมู่พุ่น
อันแม่นไร่ที่อันอยู่คูห้องบ่
บ่ได้เฝ้าคือแม่ยายหน่อยที่แม่ยายหน่อยบ่เฝ้าบ่ได้อีน้อยๆเด้
อันนี้ตอนมาใหม่ๆเพิ่นเฝ้าอยู่มื้อหนึ่งแล้วบัดนี้เพิ่นก็เซาเฝ้ามันเข้าหมู่ได้แล้ว
อืม
เพิ่นก็ไปหาเฮ็ดเวียกเพิ่น
อืม นี่ต้นไม้เกี่ยวเฟียง
แม่นอันอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยมา
อีต้อยอีต้อยมันอิ่มแล้วมีแต่มันสิเมียนั่นน่ะ
มันรู้หม้องมันละ
ย่างดิ
ตอนย่างนำทางอะย่างบ่ทันเขา
บ่ย่างซ่า
<laughs>
มันย่างซ่าจั่งสิแต่ใดว่าสิปล่อยเสียกว่าสิแก้เสียกออกให้มันอยู่เหลือตน
บัดอิ่มแล้วก็หนี
เฮ้ยบัดที่นี่
นั่นเด้ ดุดๆไปแล้ว
บัดที่นี่อัน อยู่ฝั่งนั่น บ่ายมาสามบ่ายสองบ่ายสามมามีแต่มันสิเมียบ้าน
เอาเมียก่อนบ่
เออแต่สิเมียก่อนหมู่
คือจั่งเด็กเลิกเรียน
เออโอ้ย ยังมือไม่เงี้ยหน่อยแปะสิได้แล่นนำก้น เมื่อวานนี่ปล่อยเมื่อวานนี่ ว่ามันเพิ่นโฮมสิลัดให้เพิ่นก็บ่ลัดให้ไม่เงี้ยหน่อย
อืม
ไม่เงี้ยหน่อยปล่อยมันไปเลยอ่ะ เขาดงเขาป่าไปมึงอิ่มมึงก็ออกมา
เดี๋ยวปอยไปถ่ายอยู่ทุ่งนาเด้อ
แม่นพากันไปเล่นอยู่พุ่นล่ะลูกไปมันจะมีโฮม
โอเค ปะพาปะ
เดี๋ยวไม่เงี้ยหน่อยก็สิไปอยู่
ไปอยู่เถียงนา
คือเก่าอ่ะ
แม่น
ไปโลดเดี๋ยวแม่ก็ไป
แซ่บอยู่แซ่บอยู่
ต้องไปห้อง
ขายหยังอีก อยากได้ตำทะเลได้บ่ใส่กุ้งนำ
ได้เลยจ้า <laughs>
<laughs>
กัดอีกกระเทศถึงก้อนเลย ไปเขียเทศนะคะ
วันนี้จะทำตำอะไรไหมคะ
ตำป่าจ้า
ตำป่าเอาสั่งตำทะเลนะทำไมทำตำป่า <laughs>
<laughs> โอเคใส่มะเขือเทศไปก่อนจ้า
เออ ใส่บักเขียเคีย
ผงค่ะ
ผงอีหยังเนี่ย
ผงขี้รสจ้า
โอ้ ผงนัวบ่ นี่อิหยังนี่แม่ค่ะ
โอ้ยกะคือ น้ำปลาเตียกับน้ำปลาเฉยๆแล้วก็ใช้น้ำตาล
อืม
ให้มันเข้ากัน
น้ำตาล ให้มันเข้ากันแล้วก็ตำ
คนคือจิคือเด็กกัน
คุณ
ต่อไปเฮาก็ใส่เอากุ้งบ่ค่ะ
เอาค่ะ
อันนี้คือกุ้งเด้อค่ะที่ใส่ให้สองตัว
คุณนะบ่ธรรมดา
ต่อไปก็จะตำบักหุ่งก็คือนี่เลย
ใส่หยังนี่
ตำบักใส่บักหุ่งจ้าพี่น้อง
ใส่บักหุ่งจ้าพี่น้อง ผู้ใดอยากซื้ออยู่ทุ่งนานี่สั่งได้เด้อ เจ๊พราวสิย่างไปส่ง แม่นบ่
แม่นจ้า
แม่น
เป็นตาแซ่บบ่จ้า
เป็นตาแซ่บคัก
ใส่ไม้หนึ่งเดมีตะเกียบพร้อมเด้อค่ะ
มีตะเกียบให้พร้อม
ได้สามอันเอง
สามอันเอง เออ สามอันก็เอามา ตำ
ตำตำ
เร็วๆ เนี่ย หิวข้าวแล้ว แนมหาหยังเนาะแม่ค้า
โอ้ย เดี๋ยวมาจ้า นี่มันค่ะ นี่มันคือน้ำเด้อจ้า
น้ำ
ขวดน้ำ
เอาชาเย็นนำแก้วหนึ่ง
จ้า
อ๋อ ตำเยอะๆๆๆ
แต่บ่มีจาน
โอ้ โอ้ย บ่มีจานสิใส่หยังกินเนาะ จานข้าวหมาหรือเปล่าน่ะ เป็นลักเจ้าจานข้าวหมา โอ้ย คือคักถาด เอากะละมังกะมา กะละมังเด้อพี่น้อง
พี่น้องก็ใช้มือเลย
โอ้ย แม่ค้าขี้ร้ายคัก ใส่มือจกเอา มึงไง โอ้ย อย่ามากินร้านนี้เด้อ <laughs> ใส่มือจกแหม
จ้า
เอ้ย ถูกคัก 30 บาท ขอบคุณค่ะ โอ้ย แม่ค้าต้องขอบคุณบ่แม่นบ่ ให้ลูกค้าขอบคุณจังใด
ขอบคุณค่ะ
นี่เด้อจ้า ตำป่า น้ำมื้อใดสิได้นี่ฮะแม่ค้า
บ่ทันได้เฮ็ดเลยจ้า
ดีเด้อพี่น้องมากินตำป่านำกัน สำหรับคนมักกินน่ะ
เด้อค่ะ ทอนจ้า
ขอบคุณค่ะ เงินทอน นี่ กินคือจั่งอินเดียเลย ยำยำ
ผงก่อนจ้ะ อย่าเพิ่งนะคะ ใส่ผงค่ะ
ชาติก็คือแซ่บค่ะ แซ่บยืนหนึ่ง เค็มบ่พอ โอ้ แซ่บยืนหนึ่งในหมู่ปลาร้า
น้ำเหี่ย
น้ำหยังเหี่ยเนาะ
น้ำชานี่ล่ะ
โอ้ย เอาแก้วหัวมาใส่ให้ลูกค้าอีก แม่ค้าโหลยโถยนี่นี่ กี่แม่ค้าขายอยู่ค่ะ ไสค่ะ
อยู่ร้อยเอ็ดค่ะ
อ๋อ เป็นหยังคือได้มาขายอยู่นี่
ก็ตอนนั้นขายอยู่พุ้นแล้วเขาบอกว่าขายบ่แซ่บค่ะ เพราะว่าใส่อันปูดอง ปูดองที่เขาเอามาจากทะเล
อ๋อ เป็นหยัง
เขาบ่มักจ้า
เขาบ่มัก เขาเลยว่าตำบ่แซ่บ
แล้วก็ใส่น้ำปลา แล้วก็ใส่ปลาแดกหลายเกินค่ะ
อ๋อ มันเค็มอยู่แล้ว แม่ค้าก็อย่าใส่หลายเด้อ
ค่ะ